สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ RC Hobby World นะคะ กับก๊อฟเช่นเคยนะคะ วันนี้หลายคนคงจะมีความสุขนะคะ กับในส่วนของวัน Valentine's Day ก๊อฟก็จะมามอบความสุขเหมือนกันค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันที่เราจะมาจับในส่วนของแจกรางวัลนะคะ ในกิจกรรมที่ว่า GeForce สาม นะคะ เป็นฮอกี่ช่องนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะคำตอบง่ายๆก็คือเป็นฮอ สามจุดห้า Channel นะคะ หรือง่ายๆค่ะคือ สาม ช่องมีไจโร แล้วก็ผู้ที่โชคดีอยู่ในมือของก๊อฟแล้วค่ะ หนึ่งรางวัลนะคะที่จะได้เจ้าตัว New Aerocraft ไปนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นฮอ สามจุดห้า Channel เหมือนกันค่ะ ก็คือจะมี สาม Channel นะคะ แล้วก็มีไจโรในตัวนะคะ ตัวนี้ ใครจะเป็นผู้โชคดีไปนะคะนะคะ ของรายการสำหรับวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมต่อไปจะเป็นเช่นไรติดตามนะคะในเพจ RC Hobby World ค่ะ วันนี้ก๊อฟลาไปก่อนค่ะ